สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับเนมนะครับในวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดเอาครับ อี พี ที่ เอ่อ อี พี ที่เจ็ดนะใน ในวันนี้ผมก็ได้ตั้งรากถิ่นฐานอีกแล้วถิ่นฐานรากทารากถิ่นฐานอีกแล้วนะ นี่เรามีฟาร์มเลเวลด้วย นี่เราสามารถปลูกข้าวเอ้ยหรือปลูกอะไรก็ได้ที่มันได้เวล นี่ไหมเราได้เวลอืมเวลสี่แล้ว เอแต่บางทีก็ไม่ได้นะ นี่นี่นี่ อืมมันอยู่ไหนล่ะ เวลกูได้แล้ว แต่ผมก็ได้ทำการปรับให้มันแบบว่าตายแล้วของไม่ตกนะเพื่อที่เราจะได้เล่นแบบง่ายขึ้นนะ กูโง่ตั้งนานปรับของตก เอ้า เราก็ตกน้ำไง เตวาง วาง นี่ก็ตี ตีวาง เออนี่เป็นโต นี่นี่ ได้ยาผมก็ ครับยามาเรียบร้อยแล้วนี่ยา สุดยอดเลยกว่าจะครับได้มันลำบากมากเลยนะ เราไปไปจนภัยกันดีกว่า อ่าแม่งเปิดมาฝนก็ตกเลยเป็นการผจญภัยที่แย่มาก เราจะเดินไปทางนี้นี่คือตีบอสนะสถานที่ตีบอสแต่เราไม่เข้าไปดีกว่าโยโดนบอสฆ่าตาย เข้าไปดีวะเข้าไปดูหน่อยนิดหน่อยก็ได้ ให้ทุกคนเห็นว่ามันตีบอส เนี่ยมันผสมกับไอ้นี่ด้วยนะบักมั่ว ทุบก่อน ต้องระวังระมัดระวัง อืมอ้าวเลเวลตกไปข้างล่างแย่เอ้ยบาเอ้ย เราจะลงไปดีไหมวะว่าเราไม่ลงไปดีกว่า เฮ้ยแต่เราตายของไม่ตกนะ มาเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปให้ดู อืม อืม ตีเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตีแตกไปซอมบี้ เฮ้ยได้ยินไหมครับ เสียงซอมบี้เดิน ไม่ใช่ซอมบี้เดินเสียงบอส อยู่ด้านล่างเลยล่ะบอส มีนั่นด้วยไอ้มนุษย์หิน โดดไป อ้าวไม่มี อุ้ยนั่นไงไม่มีก็บ้าแล้วเห็นไหมครับดำๆ เดี๋ยวผมลงไปให้ดูแล้วกัน เสียงร้อนอย่างเยอะเลย นี่นี่นี่ทุกคนดู หมอนี่เองนี่แหละบอส ลองลงไปดูไหม หุย โอ้ดูตีทีเดียวเลย นี่ครับเดี๋ยวไปยุ่งกับบอสเรายังยุ่งกับมันไม่ได้เฮ้ย อ้าวนั่นคืออะไร เราก็เดินไปดูเลย อืมรูปร่างมันโบสถ์ น่าจะเป็นโบสถ์เข้าไปดู เออ มีต้นไม้ ต้นไม้แห้งแล้วก็ ยา ยาอะไรเอ่ยอ่านไม่ออกอุ้ย ตี ตาย ฮิวนี่ในฮิวแต่ฮิวได้แค่นี้ ของมันยังไม่เยอะ โอเคค่อยใช้ทีหลังยา ใยมุมมาใยแมงมุมก็สำคัญนะ เอาไปไอ้นั่น เอาไปไว้คราฟยาได้ ชื่อไปดูดีไหม ทางขึ้นทางขึ้น ไปเฮ้ยมีกล่อง นี่แหละของดี โอ้มีสุดเกาะสู้ ที่พังแล้ว แล้วก็วิทอสนี่แหละของเดย์ เป็นยังไงพี่แจ็คมา ลูกธนูมาฐานมาเอาเอมเบล สมมติอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก มามาเอาเอาถ้วยเก็บไว้ดีกว่าเอามันฝรั่งมา อืมไข่มาหนังมา ครับกระเป๋าเพิ่มดีกว่า โอเคแค่นี้เราก็ได้ที่เก็บของเพิ่ม เก็บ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 เฮ้ยคืออะไร มันคืออะไร บอกเปิดได้ ลองเปิดดูดิ เนี่ยวิธีเปิดเวลาให้มันขึ้นเป็น off on อะไรแบบนี้กดนั่งย่อแล้วก็กด คลิกขวากดรูปเล็งแล้วก็ลุก ไหนแค่นี้มันก็เปิดแล้วอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย buff ก็ได้ buff อะไรมา buff เป็นรูปโล่ตีเบาลงน่าจะใช่ไม่รู้สิ เปิดไว้ไว้นั่นแหละ ใส่ลูกเกาะไป โอเค ไปผจญภัยกันดีกว่า ตอนนี้ผมได้ทำการมาที่เรือโจรสลัดนะใน ดูธงมันดิ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมกูบินได้ เกิดอะไรขึ้น โดนอะไรวะ โอเคมีทางขึ้นอยู่แต่เมื่อกี้กูบินได้ ผมบินได้ผมเป็นคนไทยโอ้ อุ้ย ว่าเราต้องระมัดระวังแล้วเดี๋ยวไม่งั้น เราจะตายเอา อุ้ยซอมบี้ โอ้ แล้วกูเป็นอะไรวะกูบินได้ไม่ต้องมีตัวอะไรแน่นอนเลย เออเออ เออ ทำไงดี ไปเคลียร์ซอมบี้กัน อุ้ย อุ้ยจะ ว้าไม่นะ ตายเลยนอนดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยกลับไปพรุ่งนี้เช้าขอเวลาเดินทางแป๊บ โอเคตอนนี้เราก็ได้กลับมาที่เรือโจรสลัดอีกทีแล้วนะ ซึ่งขุดเลย ไม่รอช้า แตกไปซะ พุย ตาย โอ้เยอะมาก อืม เราขุดกรง spawn มันโอ้ยกับดักเออ มีบล็อกไหมไม่อยู่ ขุดกรง spawn monster ได้เวลเยอะมากเลยครับ ขุด ดิซอมบี้ อืม ตาย เติมเลือดก่อน ขุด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  มาโอ้ยเวลสิบอุ้ย อุ้ย อุ้ยหลังมาโอ้ โอ้ยังไม่ได้สำรวจแล้วกูกลับมาเกิดใหม่แล้ว โอเคครับสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็สั้นไปนะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามด้วยคลิปนี้ก็สั้นๆพอแค่นี้ไม่ค่อยมีเวลานะสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะไปละเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ประจนภัยแค่นี้ละไปละ bye เดี๋ยวไปฟาร์มเวลก่อนไอ้น้อง